สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thai Militaty Weapons อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับแอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับเรือดำน้ำนะครับที่ทางกองทัพเรือไทยเนี่ยนะครับได้มีการสั่งซื้อจากจีนนะครับจำนวน 3 ลำด้วยกัน ก็เป็นระยะเวลาหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับก็ครบวาระแล้วนะครับที่เรือดำน้ำลำแรกเนี่ยจะเข้ามาประจำการนะครับก็สืบเนื่องด้วยปัญหาเครื่องยนต์เรือดำน้ำนะครับที่เราเนี่ยไม่ได้เครื่องยนต์นะครับเนื่องจากว่าเยอรมันเนี่ยเขาไม่ได้อนุมัติขายเครื่องยนต์ MTU 396 ให้กับจีนนะครับเราก็เลยไม่มีเครื่องยนต์เข้ามาใส่ในเรือดำน้ำลำแรกของกองทัพเรือไทยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้นะครับก็มีข่าวมาค่อนข้างที่จะนานมากแล้วนะครับที่แอดมินอัปเดตไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ประชุมต่างๆเกี่ยวกับบริษัท CSOC นะครับที่ได้มีการส่ง ทางรองบริษัทต่างๆมาพูดคุยกับกองทัพเรือนะครับว่าจะเอาอย่างไรกับเรื่องเรือดำน้ำนะครับก็ชัดเจนว่าถ้าไม่ได้เครื่องยนต์ MTU 396 จากเยอรมันนะครับทางกองทัพเรือเนี่ยก็อาจจะยกเลิกสัญญานะครับหรือไม่ก็จัดหาเครื่องยนต์อื่นที่มีความน่าเชื่อถือได้นะครับรู้สึกว่าทางจีนเนี่ยเขาก็ได้มีการเสนอมาด้วยนะครับแต่ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับจากนักข่าวสายทหารนะครับนั่นก็คือคุณวาสนานานุ่วมนะครับได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับของผู้บังคับการเรือดำน้ำคนแรกนะครับของกองทัพเรือไทยซึ่งเพิ่งเสร็จสิ้นการอบรมเตรียมความพร้อมกำลังพลประจำเรือดำน้ำ S26T นั่นเองนะครับนั่นก็คือ นาวาโทภาคภูมิไพโรจน์นานันท์นะครับเตรียมทหารรุ่นที่ 40 นะครับดีกรีวิศวกรรมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เกียรตินิยมอันดับ 1จากโรงเรียนนายเรือและก็ปริญญาโทจากสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็หลักสูตรเรือดำน้ำจากจีนอย่างไรก็ดีครับจากความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับเรือดำน้ำและก็ปัญหาเครื่องยนต์ดีเซลของเรือดำน้ำ S26T ครับทำให้กองทัพเรือเนี่ยได้ถูกตัดงบประมาณในการส่งกำลังพลไปฝึกที่จีนนะครับในปีงบประมาณ 2566 และอาจจะต้องรอถึงปีพ.ศ. 2567 นะครับในการส่งกำลังพลดังกล่าวไปฝึกที่จีนรวมถึงไม่มีความชัดเจนครับว่าผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่เนี่ยนะครับที่จะรับหน้าที่ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้จะตัดสินใจยอมรับเครื่องยนต์ CHD 620 ของจีนหรือไม่ ที่ไม่มีการใช้เรือดำน้ำมาก่อนทั้งนี้นะครับข้อสังเกตอย่าง ว่าการคัดเลือกและก็อบรมเตรียมความพร้อมกำลังพลประจำเรือดำน้ำเนี่ยนะครับมีอยู่ 2 ชุด แต่มีการเปิดเผยผู้บัญชาการเรือดำน้ำเนี่ยก็คือนาวาโทภาคภูมิแค่คนเดียวนะครับส่วนผบ.เรือดำน้ำอีก 1 ชุดเนี่ยยังไม่มีการกล่าวถึงนะครับก็ตอนแรกก็มีการสรุปว่าจะได้ความชัดเจนเนี่ยนะครับประมาณวันที่ 15 กันยานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการเลื่อนขึ้นมาผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยทางกองทัพเรือเนี่ยเขาจะมีแนวทางเช่นไรหรือข้อสรุปอย่างไรก็ต้องรอติดตามแหละครับแต่หลายๆคนเสนอมาว่าอยากจะให้เปลี่ยนเรือดำน้ำบ้างตามข้อเสนอเช่นไปใช้ในส่งคลาสบ้างนะครับหรือไม่ก็ยกเลิกสัญญาบ้างจัดซื้อจัดหาใหม่บ้างนะครับหรืออาจจะ เปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับยอมรับเครื่องยนต์ไปต่างๆอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่คิดว่า เรือดำน้ำลำแรกเนี่ยเราคงจะได้แน่นอนนะครับแต่อยู่ที่ว่าตอนนี้ปัญหาก็คือเครื่องยนต์เนี่ยมันจะจบอย่างไรนะครับก็แอดมินมองว่า อยากจะได้ลำแรกก่อนนะครับมาเฝ้าน่านน้ำไทยนะครับอย่างน้อยๆมีสักลำมันก็ดีนะครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะได้เครื่องยนต์อะไรมานะครับแต่ตอนนี้เนี่ย คิดว่า กองทัพเรือเนี่ยนะครับก็น่าจะดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่ามันก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องกลับมามีเรือดำน้ำนะครับเพราะว่าเรือพี่เลี้ยงของเราเนี่ยก็จะเสร็จแล้วนะครับกำลังพลเนี่ยก็อบรมเสร็จแล้วเหลือเพียงแต่เครื่องยนต์ครับเรือดำน้ำจะว่าไปก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปและนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารที่ Thai Militaty Weapons นำมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ